เออเฮ็ดให้เห็นเฮาก็แปลเอาตามนั้นน่ะนะเออผมบ่ได้บอกตรงๆอะนะ
อ่าครับผมอ่ะหวัดดีพ่อเต้งหวัดดีครับอืมเอา
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครั บ
ครั้งแรกเนาะ
ครับ
อ่าตั้งแตะพัดมาอยู่วัดน้ำหลวงปู่เนี่ย เป็นยังไงมาอยู่ที่แรกๆนี่เอ่อปู่ภูมิเพิ่นมาหาบ่
เออมามาภูมิเพิ่นบ้านเพิ่นอยู่นี่เนาะภูมิเจ้าที่เพิ่นก็มาโลยหลาย
เออ โอ้เพิ่นมาทักทายอยู่เถอะ
เต็ม เออผมจุดธูปเออขออยู่อาศัยเห็นเนาะขออธิษฐานเออขออยู่เพิ่นก็เลยมาเยี่ยมมายามอะนะ
โอ้ อืม
อ่าแล้วก็
เอาถามให้ถามแม่น
<coughs>
พ่อเต้งนี่ เป็นคนทางใด
เอ่อบ้านเกิดแท้ๆอยู่อากาศอำนวยสกลนคร
โอ
เออสกลนค้รคนอากาศอำนวย
อืมอยู่อากาศอำนวยสกลนครเป็น
อ่า
ทั้งเป็นผู้ไทยทั้งพุ่นเนาะเถอะ
เออเป็นโย้ยโย้ย
ย่อยดิ
เออคนโย้ย
โอ้คนย่อยดิบนผู้ไทยดิเออ
โย้ ยโย้ยโย้ย
เอ อครับเป็นเผาย่อยเพิ่นนะครับ
เออ โย้ยโย้ยพูดวานอนอากาศนะใกล้ๆกันเลยอากาศ
เออ บัดนี้ตั้งแต่หันมามาอยู่น้ำปูนี่ มาปฏิบัติปูบ่
มาเออมาปฏิบัติธรรมอุปถากรับใช้เพิ่นนี่ละ
อืม อ๋ออื
<coughs> เป็นสังเด็กในสังกะลี
ม เออเพิ่นเอิ้นว่าบ้านเฮาเอิ้นเอิ้นสังกะรีเนาะ
ถวายพระเข้าพระนำเพิ่นนี่แหละ ครับ
เออสังกะรีวัดอืมเออ
สังกะลี เออ บิณฑบาตทายามน้ำหลังเพิ่นไปทางนั้นล่ะนะก็
เออเป็นจังไดเฮามาปฏิบัติทางนี้ล่ะจิตใจเฮานี่รู้สึกเป็นจังไดบ้าง
ก็รู้สึกว่าสิดีได้ล่ะมันสงบมันวิเวกเนาะมันบ่คือวุ่นวายคือทางโลกทาง
เออเออ
อยู่น้ำเฮือน้ำซานน่ะนะ
เออ
เอามาทางนี่แหละ
เออ รู้สึกสบายใจหลาย
<laughs> สบายใจหลาย
ใจนิ่งจิตนิ่ง
แม่น
อืม
ครับ <coughs>
มาครั้งแรกนี่ ปู่เพิ่นมาหานี่เพิ่นมาให้โชคลาภบ่
มาก็เห็นในฝันในอันนั้นก็เห็นอยู่ได้ผู้คนโบราณผู้ผ้าขาวเพิ่นสิใส่ชุดขาวคนแก่ค้นเฒ่านะผู้ชายเนี่ยนะ
อุ๊ย โอ เออ เออเออ
มันมาแล้วก็เพิ่นก็คล้ายๆกับแบบว่า <coughs> มีพี่ฝันเอในฝันเห็นฝันเห็นพระพ่อมนะเป็นเป็นยาคูเนี่ยนะเป็นยาคูเฒ่า
โอ้ อืม มานำกัน
เออมาแล้วกับปูผ้าขาวนะนะเอ้อ
โอ อืม
ในฝันนะ
อืม
ก็เลยว่าก็เขาก็มาเขียนไปตามนั่นแหละไปไปหา
โอ้
เออเขากับพระมันก็ต้องเป็นแปดเป็นเก้านะ
อัน เออเพิ่นมาเว้าจังใดอั่นพระก็มามามาคุยมาถามนำติ
เพิ่นมานำอันปูผ้าขาวนะซื่อนะ <coughs> เพิ่นมาแล้วก็มามาส่องเบิ่งนะแวบเห็นแวบเดียวนั้นแล้วก็
เออ โอ้
ไปมานอนอยู่นี่เนาะก็ก็ลูกสร้างนี่แหละว่ะขึ้นแล้วก็
เออ โอ้ภูมิภูมิเพิ่นมาส่องเบิ่ง
เขา <coughs> แม่นครับแม่นภูมิ
อ่าว่าผู้ใดไปจังไดมาจังไดว่าติ
อ่าผู้ใดเนาะมานอนอยู่กุดน้อยนี่เนาะนะ
อื มอืมอืม
อ้ายว่า
เออ
ขอพึ่งพระอาศัยอยู่นี่แหละว่า
เพิ่นก็บ่ได้มา
คนโบราณได้ใส่ชุดคนแต่เก่านะปู่
ติ ปู่พระนี่ก็บ่พระโบราณติ
พระนี่พระเฒ่าคนเฒ่าแล้วพระเนี่ยเฒ่าแล้ว
โอ้คนเฒ่าแล้ว
อืม
แต่ว่าปู่ชีปู่ชีปะขาวนี่เป็นปู่โบราณ
<laughs> คนโบราณใส่
เพิ่นใส่ชุดขาวมาบ่
ชุดขาวคือคือฤาษีเนี่ยนะคล้ายๆฤาษี
เออ ผมยาวจังติ
เออเออผมยาวหนวดเออหนวดยาวพร้อมอะนะผมยาวหนวดยาวพ้ร้อมนะ
โอ ชีพระขาวผมยาวหนวดยาว
อ่า
อืมเพิ่นปฏิบัตินำปู่พระนี่
อ๋อ แมน แมน
เออให้ว่าซ้ำเพิ่นเป็นอ่าคนอุปถากก็ว่าได้เนาะอืมอุปถากพระอืมปู่ชีพระขาว
แมนเออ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  ก็เลยเพิ่น
อืม
ก็
มามามือแรกนี่เพิ่นให้โชคให้ลาภบ่
ก็เขาเจ้าก็มาเล่นน้ำซื่อๆนะมาถามไผมานอนอย่างนี้หนนะในความฝันนะนะ
อืมอืม
สรุปสรุปอยู่มามีแต่ไม่ยิงนะทั้งหลายนะ
โอ้
ไม่ยิงหลายแล้วก็
คือว่าอันฝันเห็นคนเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านติ
เออแบบนั้นแหละเป็นบ้านเขาเจ้าเขาเจ้าอยู่นี่ก่อนก่อนที่ผมจะมาอีกนะเขาเจ้าอยู่นี่ตั้งนาน้แล้วนะเออเออว่าง่ายนะ
โอ เออเออ
ของบ้านเขาอะ
เออ
เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยวะเถอะ
เออเป็นคล้าย
อยู่ด้านหลังนี่ที่เห็นนี่
ๆว่ามันแม่นเบิดแล้วอ้อมนะกูแต่
นี่
ไม่ว่าเขาเจ็บ
เออเป็น เป็นเฮือนเป็นบ้าน
เออแล้วก็มีหนองน้ำพร้อมคล้ายๆกับแบบมีเรือสิในใน
สมัยโบราณบ่
นี่ที่หนองน้ำ
เออ
เออ
<laughs> มันคล้ายๆกับค้าขายอย่างอย่างแบบนี้นะ
เป็น
มีเรือแล่นมาจอดขายสินค้าพี่สั่งแบบนี้ประมาณนี้นะ
โอ้อืมอืมอืม
ในวันนะ นั่นล่ะจะเป็นบ้านเก่าบ่เลยไปได้นะ
อยู่ในเขตบริเวณวัดนี่เป็นบ้านเก่าบ้านโบราณเลย
อ่าในเขต อ่าในเขตบริเวณวัดนี่นะ
อื
เป็น
ม
ไม่ว่ามันคือฝันอันนี้เนาะ <laughs> บ่ยานเลย
เออคิดย่านบ่ ซื่อๆอยู่
อยู่ในศีลในธรรมอะนะเขาก็เขามีศีล
อืมได้ได้คุยได้จากับอันชาวบ้านเขาเจ้าบ่
ก็ได้ถามอยู่ถามแค่แป๊บเดียวเท่านั้นวินาทีสองนาทีวินาทีเพิ่นนั่นนะ
โอ้เป็นแวบๆนะอืม
อืมแวบๆมันนั่นถามแล้วก็
คล้ายๆว่ามีคนมาเว้านำเฮาเฮาเว้านำเพิ่นจังซั่นน่ะ
มามาก็เลยเว้ามันคล้ายๆกับบุเดียวแป๊บเดียวนะ
เออบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันบ่จังได
บ่ค่อยเห็นหน้าผมยาวเห็นหน้าบ่บ่บ่เห็นหน้าว่ะอืม
เออเขาเจ้าแต่งชุดแบบใดคนโบราณ
แต่แม่ยิงนี่ก็ใส่ชุดดำ
อืม
บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ
เออหมายว่าเฮาบ่เคยเห็นจักคนล่ะ
แล้วก็ บ่บ่บ่แต่ว่าผู้ผู้ผู้ผ้าขาวนี่ก็
ใส่ชุดดำเสื้อบ่ห้อมเฮานี่บ่ เสื้อผ้าบ่ห้อมเสื้อต่ำเฮานี่ติ
เออเออเออเสื้อหมอฮอมนั่นแหละเออ
เออที่เฮาหยิบเอาสมัยก่อน
เออเสื้อนั่นนั่นแหละนะเออเออเขา
อืมผู้หญิงผู้ชายเด็กน้อยเด็กหนุ่มก็คือกันเบิด
เออรุ่นรุ่นเดียวกันนี่แหละห้าสิบกว่าๆใกล้หกสิบนี่ก็มีนะรุ่นรุ่นนี่แหละห้าสิบกว่าเลยนะแล้วก็
อืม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 
เด็กน้อยก็มี
เออ
เด็กน้อย
ก็แลเรียนคือหมู่บ้านเฮา
แม่แมน
อืม
เด็กน้อยก็มี
เออ มาขายของขายหยังซื้อของสิ
เออแนวนั้นแหละ
โอ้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  อันบัดนี้ที่ว่า ผู้บอกเลขนี่เป็นผู้ชีพขาวคือพระ
ที่ปะขาว
ชีพขาวติ
อ่าผู้ปะขาว
เพิ่นเขียนให้บ่
บ่ได้
คนเพิ่นมาขอไม้ไผ่
ติ
อันนั้นเพิ่นบ่ได้เขียนให้แต่ว่าเพิ่นเฮาก็แปลเอามันคล้ายๆกับว่าเพิ่น
โอ้เฮ็ดให้เฮาเห็นไปซั่น
เออเฮ็ดให้เห็นเฮาก็แปลเอาตามนั้นน่ะนะเพิ่นบ่ได้บอกตรงๆน่ะนะอ่า
เออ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 
เขา
เออคือเพิ่นบ่ทันได้เขียนให้
อืม บ่บ่ได้เขียน
อ่าเพิ่นเฮ็ดเป็นให้เฮาเห็นรูปลักษณะแบบนั้นเฮาก็เลยแปลไปตามรูปลักษณะที่เฮาเห็น
อ่าอ่าแปล แม่นเพิ่นมา
อืม เพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดจังไดค่อยได้ เอ่อเขียนเลขบอกเลขเอ่อบอกให้ตัวนี้มาเอาไปทดลองมัน
เขาก็แปลไปตามคำนวณไปนั่นแหละนะเออตามพวก
เออ เห็นรูปลักษณะที่เอาสิ่งของมาให้บ่
อ่านั่นแหละ
อ่าเพิ่นเอาอีหยังมาให้เนี่ย
โอ้ยเพิ่นถืออย่างว่าเนาะผู้ภูเขาแล้วก็เห็นย่างมาเป็น มันขนมก็บ่แม่นเป็นพีสังคล้ายๆก็แบบแป๊บๆมันบุดเดียวนี่นะ
อื ม
ของหวานมันไม่อย่างเนี่ยนะมันก็บ่แน่ใจคือกัน
โอ้เป็นอย่างละเท่านั้นอย่างละแปดอย่างละเจ็ดอย่างละสองกันที
อืมอืมอ่า อ่านั่นแบบนั้นแหละนะอืม
โอ้ก็เลยจำเอาว่าเพิ่นให้อันนี้มาเจ็ดอย่างเพิ่นให้อันนี้มาแปดอย่าง
อ่า อ่าอ่าก็เลยมารวบรวมคำนวณเอาอะนะก็นะ
เออเพิ่นให้อันนี้มาสี่อย่างให้อันนี้มาอันเดียวขนาดเฮาก็เลยว่ามันคงสิเป็นเลขตัวนี้
อ่า อ่า <laughs> ก็คำนวณเอา
เห็นเพิ่นออกมาจากไสที่แรก
ปูผาขาวเพิ่นอยู่ในนี่แหล้ว
เพิ่นเพิ่นอยู่ในต้นไม้บ่เพิ่นอยู่กุฏิเพิ่น
อยู่ในนี่แหละในนี่แหละดอนนี่แหละอืม
โอ้เพิ่นออกมาจากต้นไม้บ่
ในศาลในอันนั้นแหละในดอนนั่นแหละ
โอ้ในดอนปู่ตานี่
เออหลวงตาเนี่ยอืม
โอ้คือปู่ชีปะขาวนี่เป็นปู่ตาอยู่นี่วะเถาะ
อ่า
แต่ว่าพระหันอ่ากะ อืม
พระนั้นอาจสิ เคยมาอยู่นี่บ่หรืออะไรพระก็บ่แน่ใจหั่นนะพระ
เออเออ พระอาจที่เพิ่นเพิ่นสิมาเสียชีวิตมาหยังอยู่นี่เห็นบ่
นี่แหละตัววันเห็นนะ
อือฮะ
ใช่
นี่พระประธาน
โอ้อยู่นี่ติ
แต่นี่บอกว่า
อือ
ห้อยเพิ่นนี่ห้อยผมย่าง
พระ
โอ้
ย่างมันผ่านเพิ่นสิย่างออกมานี่
เออ
อืม
เอาอันนี้คือเฮ็ดแสดงให้เฮาเห็นเป็นรูปลักษณะก็เลยว่า
อ่า อ่า อ่า
ตีเป็นเลขมากก็เลยว่าได้แปดเจ็ดสอง
อ่า
กับสี่หนึ่งห้า
อ่า
ให้เพิ่นให้สองตัวนี้ก็คิดว่ามันสิเป็นเลขล่าง
อืมอืม
อืมก็เลยมีแปดหนึ่งกับเจ็ดสาม
อืม
อืมเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวใดก่อน
จังหวะงวดที่แล้วบ่ทันได้ให้เพิ่นบ่ได้ให้
เอาคือว่าอีหยังหนึ่งสี่ซะนะ
บ่ทันได้ให้งวดที่แล้วยังยังยังเออ
โอ้บ่ทันให้เพิ่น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 เริ่มให้งวดนี้
เอองวดนี้
โอ้เอาอันนี้คือพ่อเต้งนะครับเพิ่นเพิ่นเป็นสังกะลีวัด
อ่า
เพิ่นมาบอกอ่าปูชีปะขาวกับพระเฒ่า
อืม อย่าคู่เฒ่า
เออ ขั้นแม่นผู้ตีก็สิปูชีปะขาวนี่ เพิ่นถีถือศีลหยังฮึ
ห้อยสิ
ศีลแปด
สิบแปดคือบ่แม่น
เออพระนี่
สิ
ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด
สินสิบบ่หรือสิบแปดที่พวกเขา
เออชีปะขาวนี่ต้องศีลแปดละบ่ศีลแปดกับศีลห้าละนะอืม
สิเอ่อ สิสิบเออ
ก็เลยมีแปดเจ็ดสอง
อ่า
เออส่วนสี่หนึ่งห้านี่เป็นสิ่งของที่เพิ่นเอามาให้
อืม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 
อืมเอา อ่ายกให้นะ
เออ
ยกให้ยกให้นะ อันนี้เป็นคลิปแรกของพ่อเต้งครับพี่ครับผม
อืม
นะเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นฝันเห็นเพิ่นก็เลยว่าเอาออกไปพิจารณาเมืองก่อนนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ บ่ทันได้เห็นเป็นตัวเลขชัดเจนครับพี่ผมมีแต่สิ่งของปูชีปะขาวเพิ่นเอามาให้
อื
อ่าเพิ่นมากับปู
ม
พระ
พระ
ผู้เฒ่า
อย่าคู่เท่า
อันนี้ผู้เฒ่ามานำกันเนาะครับเนาะเพิ่นว่าพระนี่ก็ต้องบ่สองเจ็ดกับขั้นพระเฒ่าก็สิเป็นเก้าแต่ว่าเพิ่นว่าเป็นสองเจ็ดให้เจ็ดสองเนี่ยมากับปูชีปะขาวถือศีลแปดปูชีปะขาวย่างออกมาก่อนนะครับอยู่ที่กับผม
อ่า อ่า
นะครับเนาะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คลิปแรกนะครับเนาะของพ่อเต้งครับอยู่ที่ผม อ่าให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนำกัน ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับพอกันไม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีมากครับผมสวัสดีพ่อเต้ง
ครับผม